สวัสดีทุกท่านครับ พบกับผมนัทปิ่นโตอีกแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาต่อกันเลยกับซีรี่ย์ผีเดินซ้ายที่ทุกคนได้ติดตามกันไปในคลิปที่แล้วก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ ก่อนจะดูกันเนี่ยเชื่อว่าหลายคนยังไม่ได้กด subscribe ช่องพี่นัทด้วยนะ พี่เห็นนะว่ามีคนดูหลายคนแวะเข้ามาดูเยอะมาก แต่ไม่ได้กด sub ทำอย่างนั้นทำไมอ่ะกดให้หน่อยสิครับ จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปดีๆไง จะได้ติดตามได้ทุกวันนะครับ มันจะเด้งบอกเลยว่ามีคลิปอะไรอัปเดตบ้าง โอเคป่ะ กราบพี่หน้าตัก เรามาต่อกันเลยครับวันนี้อย่างที่ผมบอกไปสามภาคนี้เล่นไปแล้ว สาวน้อยโดดสะพานเล่นไปแล้ว น้องแมวเล่นไปแล้วนะครับ ใครหาไม่เจอไปดูใน playlist ที่มีชื่อว่าซีรี่ย์ผีเดินซ้ายนะ แล้วก็น้องที่นั่งรถไฟนี่ก็เล่นไปแล้ว รถไฟผีสิง ลงละครอันนี้ที่เป็นเด็กน้อยเล่นไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราเหลือสองภาคที่ยังไม่เล่นก็คือนี่ครับ The Ethereal Railroad Crossing เดินข้ามทางรถไฟกับอีกอันนึงคือน้องไอนะครับ เป็น VTuber อันนี้เป็นภาคพิเศษ เดี๋ยวเล่นภาคนี้ก่อนเลย The Ethereal Railroad Crossing ครับ เรื่องราวเป็นยังไงไปชมกันได้เลยครับผม เสียงรถไฟนี่มาก่อนเลย จากหน้าปกนะครับ เราเห็นเด็กน้อยสองคน เป็นเด็กสาวที่ ไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า แต่ดูจากสีโบนะ คนละสีกัน คนหนึ่งสีแดง คนหนึ่งสีม่วง คนหนึ่งผมยาว คนหนึ่งผมสั้น แต่อย่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยครับ เราต้องเข้าไปดูด้วยตัวเองว่ามันจะเกี่ยวข้องยังไงกันสองคนนี้ แล้วเกี่ยวข้องอะไรกับทางรถไฟ ดอกไม้สีแดงที่เป็นดอกไม้แทนความตายตรงนั้น ชักน่าสนใจขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยครับ Start ซีรี่ย์ผีเดินซ้ายครับ พอกด Start ปุ๊บ เหลือเงาแค่คนเดียว Stay off the track ครับ เราออกห่างจากรางรถไฟซะ ได้โปรดอย่าข้ามบริเวณที่มีรถไฟวิ่งผ่าน ไม่งั้นมันจะทำให้คุณตายทันที คุณจะต้องทรมานจากความเจ็บปวดแสนสาหัส ครับ นี่เป็นคำเตือน ก็จริงฮะ เจอทางรถไฟกับเสียงนี้เมื่อไหร่ก็คืออย่าเข้าไปใกล้เลยครับ เหมือนเดิมครับ เราใช้ปุ่มซ้ายในการเล่นเท่านั้น ก็คือเราจะเดินไปเรื่อยๆ จะเกิดอะไรขึ้น ติดตามให้ดีฮะ มาแล้ว อะไรอะ ศาลเจ้า ศาลเจ้าวัวเหรอครับ Ox Hour พิธีกรรมแห่งคำสาป จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ วันที่แปดเดือนแปดนะครับ เออ อันนี้เป็นป้ายที่ผมอ่านด้านหลังนะ แปลว่า อาจจะมี พิธีกรรมบางอย่างเกิดขึ้นที่ศาลเจ้าครับ เราเดินมาปุ๊บเราเจอกับสาวน้อยที่ เดินอ่านหนังสือผ่านไป จริงๆก็หน้าตาและทรงผมคล้ายกันมาก ข้างบนนั้นมีป้ายครับเขียนว่า consultation hour ชั่วโมงที่เปิดทำการให้คำปรึกษานะครับ มีทั้งตอนเช้าตอนบ่าย วันเสาร์แต่หยุดวันอาทิตย์ เจอป้ายทางรถไฟแล้วว่ะ ร้านกาแฟครับ Coffee and Lunch น้องสาวฝาแฝดของฉัน เธอฆ่าตัวตายที่รางรถไฟนั่น อ๋อ เป็นน้องสาวฝาแฝด คือผมไม่รู้ว่าพี่หรือน้องนะ แต่ใช้คำว่า sister ยังไงซะก็ เกิดในช่วงเวลาเดียวกันครับ มองสะท้อนกระจกเข้าไป นั่นไง โบแดงนั่นคือคนที่เสียชีวิตครับ แล้วเธอฆ่าตัวตายทำไมฮะ น้องสาวของฉัน คนที่ฉันคิดว่าเหมือนกับฉันทุกๆอย่าง นี่ไงศาลเจ้า ลมพัดด้วยว่ะ พวกเราใส่เสื้อผ้าเหมือนกัน พวกเราไปโรงเรียนเดียวกัน เงาสะท้อนกลับมาเลยนะ สังเกตด้านหลังก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ลองสังเกตให้ดีเวลาเล่นเกมนี้ มันจะมีบางอย่างเปลี่ยนไปทุกๆครั้ง แต่ว่าเธอเนี่ยมีนิสัยต่างจากฉันนิดหน่อย เธอเห็นแก่ตัวมากกว่าฉัน เธอเรียกฉันว่า พี่ แบบสั้นๆห้วนๆ แต่ว่า ฉัน ฉัน เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้ฟอนต์แดง ฟอนต์ม่วงน่าจะเป็นคนนี้ ฟอนต์แดงเป็นน้องสาวนะครับ เธอจะพูดอะไรอ่ะ ทั้งสองคนพูดเหมือนกันคือ แต่ว่าฉัน อะไรสักอย่างแล้วก็ประโยคหายไป การตายของน้องสาวฉันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า แต่ว่า ฉันก็รู้สึกว่าได้รับการปลดปล่อยจากคำสาปของการเป็นฝาแฝด นี่ครับ แล้วเงากลับมาเป็นโบม่วงเหมือนเดิม I feel freed นะครับ คำว่า freed เนี่ย อ้าว แต่น้องสาวยังอยู่ตรงนี้ว่ะ นานี้ ผมหาคำแปลให้เพื่อความชัวร์ ใช่ วันถัดมา freed แปลว่าอิสระครับ รู้สึกว่าได้รับอิสระจากคำสาปของการเป็นฝาแฝดนั่นเอง วันถัดมาครับดูที่กระดานนั่น มีคนวาด ผู้หญิงด้วยรูปเลือดขึ้นมาเห็นไหม ซึ่งเป็นทรงผมเดียวกับตัวละครเราด้วยนะครับ มีบางอย่างเปลี่ยนไปแล้ว เรากลับมาที่ทางรถไฟนี่อีกครั้งครับ กระจกร้านมืดลงไปนิดนึงเกิดอะไรขึ้น รอบนี้เป็นผมม่วง ไม่มีเงาของน้องสาวตามมาแล้ว ถึงน้องสาวจะตายเป็นเรื่องน่าเศร้าแต่เรารู้สึก ได้รับอิสรภาพครับ ไม่ต้องผูกมัดกับการเป็นฝาแฝดอีกแล้วครับ ถัดมามีเด็กสาวเดินผ่าน คนนี้ไม่อ่านหนังสือแล้วนะก่อนหน้านี้เป็นเป็นเด็กสาวที่อ่านหนังสือครับ สายลมที่พัดแผ่วผ่านศาลเจ้านั่น วันนี้ไม่พูดแล้วก็ไม่คิดอะไรเลยด้วยเดินเงียบๆเออ มีเงาเดินแซงไปครับ เด็กสาวกระเป๋าแดง นี่ไง แล้วเด็กสาวกระเป๋าแดงนั่นก็ถูกวาดรูปไว้ตรงนี้ครับ ประตูด้านหลังก็มีดอกไม้สีแดงด้วย เกี่ยวข้องกันยังไงวะเนี่ย คำสาปอะไรหรือเปล่าที่ทำให้น้องสาวเราฆ่าตัวตาย อีกแล้วครับเด็กคนนั้นอีกแล้วครับ เธอวิ่งแซงหน้าเราไป มีดอกไม้มาวางตรงนี้ด้วยแปลว่ามีคนตายนะ แล้ว สิ่งที่เปลี่ยนไปคือมี ผ้าฟ้าๆมา ผูกเอาไว้ครับนี่มันอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่ามีใครบางคนกระโดดลงไปบนรางรถไฟอีกแล้วอ่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ฉันเพิ่งได้ยินเสียงรางรถไฟมันดังนี่นา แล้วในกระจกนั่น มีเด็กตามหลังเรามาครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งได้ยินเสียงรางนะนี่เราโดนหลอกวะเนี่ย โอ้ยเงาน้องสาวครับ นี่ฮะตำรวจมากั้นรางจริงด้วย บรรยากาศชวนขนลุกสุดๆ เอ้าเนี่ย ตำรวจโดนเกาะแดกไปแล้วครับ มีคนตายอีกแล้วเหรอ วันถัด มา ดูเหมือนน้องสาวเราจะเฮี้ยนขึ้นเรื่อยๆมีรูปสีม่วงวาดลงไปบนกระดานแล้วครับสีม่วงน่าจะเป็นตัวเรานะครับ ดอกไม้ บานขึ้นมาจากไหนไม่รู้เต็มไปหมดเลยครับ บรรยากาศขมุกขมัวมากหมอกควันต่างๆฉันได้ยินเสียง สัญญาณจากรางรถไฟอีกแล้ว มีรถไฟวิ่งผ่านสินะ พวกเขาเปิดใช้งานมันอีกแล้วละมั้งคิดว่าอย่างนั้นนะนะ เอ้าเนี่ย คือหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยมีคนโดดลงไปในรางนะครับก็เลยปิดใช้งานรถไฟวันนี้เปิดกลับมาทำการแล้วนะครับ มีเงาเด็กผู้หญิงผมเปียอยู่ข้างหลังนั่น เชี่ย กูโดนตามแล้ว เงาในกระจกยังเป็นตัวเราอยู่นะครับ เป็นเปียม่วง โบม่วงโบม่วง แต่ข้างหลังกลายเป็นโบแดงจ้องแล้วครับ น้องสาวกูมาแล้ว นั่นมันอะไรอ่ะทำไมมีเงารถไฟวิ่งผ่านตรงนี้ ทำไมเสียงรถไฟมันใกล้ขนาดนี้อ่ะ มีเงาเด็กโผล่ข้างหลังอีกแล้วครับ แล้วคือกูก็ต้องไปทางนี้ให้ได้ใช่ไหม รางรถไฟที่เราเดินผ่านทุกวันกลายเป็นสถานที่ที่น่ากลัวไปแล้วครับ What เงาน้องสาว พี่ โอ้กระจกแตกครับ แล้วดูรูปภาพตรงประตูนี่กลายเป็นเด็กที่ถูกตัดคอแล้วด้วยนะครับ ที่เด็กคนนี้มันเกี่ยวข้องอะไรอ่ะ อืม เงาแมวก็ตาโบไปแล้วครับรูปเห็นป่ะเห็นโปสเตอร์นั้นป่ะตาโบไปแล้วครับแมวตาโบ หรือว่านี่มันคือแมว วาย แมวป๊อปป่ะแมวป๊อปที่เขากดคลิกกันรัวตาโบอย่างนี้เลย ช่วยหนูด้วยพี่ โอ้ยกระจกแตกมาเลยครับ เกือบไปแล้วเนี่ยเกือบโดนหน้าฉันเลยนะเนี่ย ไอ้เหี้ยแต่เงาคือโดนไปแล้วเว้ย นี่ครับมีคนมาตั้ง แท่นบูชาไว้ซึ่งเป็นรูปของเด็กน้อยที่ถูก รถไฟชนครับเด็กผมเปียคนนั้นเองที่ใส่กระเป๋าแดง พ่อแม่พี่น้อง มาสวดให้ตรงนี้ครับ นี่คือญาติของเด็กที่เสียชีวิตเมื่อวานสินะ เออแต่คนตายไม่ได้รู้สึกเศร้าเลยครับ มองแบบยิ้มยิ้ม เหี้ย หัวขาดปะเนี่ย ได้โปรดอย่าเอาพวกเราไปด้วยเลย เอา ไม่ได้มาสวดเคารพนี่หว่า มาสวดอ้อนวอนว่าอย่าเอาพวกเราไปด้วยครับ เอ้า คุณย่า แล้วเงาเด็กครับอยู่ที่ปลายรางรถไฟตรงนั้น เงียบโอ้ยไปหมดแล้วทั้งครอบครัว วิ่ง ไอ้เหี้ย โอ้ยหัวหลุดจริงด้วย โอ้โหตำรวจ วิ่งมึงยังจะเดินอีก <laughs> ชีวิตจริงกูไม่เดินแล้ว โอ้โหเงาสี่คนครบเลยครับตรงนั้น ไปทั้งครอบครัวแล้วมึง โอ้เป็นกูกูวิ่งแล้วตั้งแต่ เนี่ยอยู่กันหมดเลยเนี่ย วันถัดมา กูยังรอดได้เนาะ โอ้โหบรรยากาศ เป็นรูปของฝาแฝดบนกระดานนั่นและมีดอกไม้เต็มไปหมดครับ แล้วทั้งสองคนยืนอยู่ใกล้กันมาก กำลังจะได้กลับไปอยู่ด้วยกันหรือเปล่า เดี๋ยวนะ คิซารากิครับชื่อสถานีรถไฟ สถานีรถไฟนี้เป็นสถานีที่มีเรื่องเล่า ในญี่ปุ่นนะครับถ้าจำไม่ผิดคือเราเคยจะเราเคยเล่นเกมญี่ปุ่นเกมหนึ่งที่มีรางรถไฟคิราซากิเอ้ยคิซารากิเหมือนกันสถานีนี้ถูกถูกเชื่อว่าเป็นสถานีที่มี ผีสิง แล้วดูครับ โอ้ยน้องสาวเดินมาด้วยกันแล้ว รู้ตัวไหมเนี่ย พี่จ๋า แล้วก็เด็กน้อยที่เป็นศพถัดมาด้วยครับ ดูเหมือนว่าพี่จะมีความสุขที่หนูตายใช่ไหมคะ พี่ คุณป้าคุณแม่ที่ตายเมื่อวานครับ แต่ว่าหนูอยากให้พี่ได้ฟังเอาไว้ หนู ถูกคำสาปของรถไฟครอบงำ คุณตำรวจก็ตายแล้วครับ ตอนที่หนูมาถึงที่นี่ หนูหลงทางอยู่ในสถานีประหลาด โอ้ไปกันหมดเลยดิ คำสาปของสถานีคิซารากินะครับ พี่ไม่ได้ยินหนูจริงๆเหรอคะ โอ้ย พี่ น้องมายืนต่อหน้าแล้วครับ วันนั้นเนี่ยก็เป็นเช้าที่มีหมอกหนาเหมือนวันนี้เลย วันนั้นเนี่ยพี่ไปโรงเรียนโดยไม่มีหนู พี่ไม่ยอมรอหนู หนูเลยไปโรงเรียนคนเดียว หนูได้ยินเสียงประหลาด เสียงเหมือนกับรถไฟวิ่งอยู่ข้างๆหนู เป็นเสียงที่ดังแล้วก็รุนแรงมาก แล้วเหมือนกับว่าหนูโดนชักนำโดยอะไรบางอย่าง หนูถูกพาให้เดินเข้าไปตามเสียงของรางรถไฟนั่น แล้วก็กระโดดลงไปบนราง ขบวนรถไฟแห่งความตาย ดูเหมือนว่ามันกำลังจะออกจากสถานีเร็วๆนี้ ขบวนนี้หรือเปล่า ขบวนที่กูกำลังจะข้ามหรือเปล่า น้องสาวนี่ครับ คิซารากิ พี่จ๋า พวกเราเนี่ยจะอยู่ด้วยกันตลอดไปใช่ไหมคะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นได้โปรด พี่จ๋า มากับหนูนะ ไม่เอาอ่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่าพาฉันไปอยู่กับเธอ นี่แปลว่าพี่สาวได้ยินตลอดนะครับ ถึงตอบกลับไปได้เนี่ย ฉันยังไม่อยากตายตอนนี้ อย่างงี้น้องสาวแม่งไม่คลั่งเลยเหรอ ได้ยินมาตลอดแต่ไม่พูดด้วยครับ เอ๊ะแค่ โกรธแน่ๆ วัน วันแห่งคำสาป The Next Day ครับ แล้ววันนี้ก็มาถึงแล้วว่ะ จะรอดไหม สถานีคิซารากินะครับ โอ้โห ดอกไม้เต็ม วิญญาณอยู่ข้างหลังรูปภาพเต็มไปหมด นี่น่าจะเป็นวันที่มีพิธีกรรมไล่คำสาปนะครับ วันที่คำสาปมารวมกัน Ox Hour แล้วเราจะรอดไหมอ่ะ โอ้เงาน้องเดินไปก่อนแล้วครับ รูปภาพกรอบรูปเมื่อกี้คือรูปกรอบงานงานศพนะครับ มีโบดำติด ได้โปรด อย่าพาฉันไปอยู่กับเธอเลย โอ้โห รถไฟใกล้มาก ตอนที่สามคนนั้นเขาแบบว่าสวดภาวนาบอกว่าอย่าพาเราไปอยู่ด้วยก็คือไปหมดเลยนะครับ <laughs> กูก็ไม่น่ารอดแล้วล่ะ ป้ายรถไฟหล่นครับ ครอบครัวเด็กน้อย หัวขาดเดินผ่านเราไปแล้ว ทุ่งดอกไม้สีแดง ศพคุณตำรวจ โอ้โห คอหลุดซะด้วย <laughs> เงาในกระจกนั่น คุณย่า โอป้าจัง โอป้าจัง ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ ก็ ย่าตายแล้วไง ทำไมฉันต้องมาอยู่ที่นี่ เออ ศาลเจ้าพังมาแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรช่วยกูได้แล้วล่ะ คุณตำรวจ ยังจะตามมาหลอกหลอนกูอีก ดอกไม้ออกจากหลังเลยครับ ดอกไม้ที่โตมาจากเลือด คุณแม่ แล้วทำไมเธอถึงยังมีชีวิตอยู่ล่ะ เฮียเดินตามด้วยทำไม ทำไม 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 อย่าตามหนูเลยค่ะคุณแม่ ภาพคนตายเต็มไปหมด แล้วมีหัวอยู่บนแท่นบูชา ไปด้วยกันเถอะนะพี่สาว ภาคนี้แม่งเดือดจังวะ รูปคนตายเต็มไปหมดเฮ้ยมีรูปเราด้วยนี่ โบม่วงนั่นน่ะ น้องสาวกูเอากูแน่วันนี้ โกรธเรามาก ทางนั้น แล้วเราจะหลุดพ้นจากคำสาปได้ยังไงครับ โอ้ย ไม่เห็นรถไฟอ่ะไม่เห็นรางด้วยอ่ะ คิซารากิ ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่สถานีนี้ ไม่นะ ฉันขอโทษ ฟังนะพี่ขอโทษ พี่จ๋า โอ้ย ฉันเกลียดที่ถูกเปรียบเทียบกับเธอ โอ้ พี่ โอ้ยจะโกรธอะไรขนาดนั้น กระจกแม่งแตกมาเป็นสิบสิบบาร์แล้วเนี่ย ด้วยการตายของเธอจึงทำให้ฉันหลุดพ้นจากการ มีคำสาปของฝาแฝด คำสาปของการถูกเปรียบเทียบนะครับ แต่พวกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปใช่ไหมพี่ ไม่ไม่ ฉันไม่อยากไปอยู่กับเธอ นี่แต่ขึ้นมาเป็นเฟรมภาพงานศพแล้วอะ ไปคู่แน่ ชี้อีกแล้วครับ อ้าวนี่เป็น พวกเราควรไปอยู่ด้วยกันนะครับพี่ ไม่ไม่ฉันขอโทษไม่ ฉันไม่อยากไป ฉันขอโทษจริงๆ ถึงแล้วเนี่ย พี่จ๋า มันอยู่ข้างหลังกูยื่นมือมาแม่งผลักกูแน่เลย พอได้แล้วพี่จ๋า หนูจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ถึงเวลาที่เราต้องแยกจากกันแล้ว นี่คงเป็นคำลาแล้วสินะ จริงเหรอ จริงหรือเปล่า เธอจะฟังที่ฉันพูดใช่ไหม เธอยอมรับที่ฉันพูดแล้วใช่ไหม ก็เฮียแล้ว บอกลาที่ว่าคือ อะอะไรอะ Set off my own คือเดี๋ยวฉันจะจัดการด้วยตัวเองครับ สรุปคือ ล็อกพี่สาวไว้ตรงรางรถไฟครับ ทำไมล่ะ น้องสาวร้องไห้ด้วยอ่ะ ทำไมเธอถึง เป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ
We are together.
พวกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปกับพี่ เสียงกรอบมาก กรอบถึงกระดูก สถานีคิซารากิ สถานีรถไฟต้องคำสาป ที่ไม่ว่าใครที่ลงเข้าไปแล้วจะไม่ได้กลับออกมาอีกเป็นครั้งที่สอง และนี่คือบรรดารูปภาพของผู้ที่เสียชีวิต จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ จบลงที่พี่น้องฝาแฝด จบเรียบร้อยครับสำหรับ ซีรีส์ผีเดินซ้ายในตอน รางรถไฟมรณะนะครับ ถือว่าเป็นตอนที่ใส่ดีเทลเยอะแล้วก็น่ากลัวขนลุก ใช้ได้เลยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสยดสยองกลับไปไม่มากก็น้อย วันนี้นัทปิ่นโตต้องขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่กับซีรี่ย์ผีเดินซ้ายตอนสุดท้ายนะครับ คิสนาไอนั่นเองนะครับ วันนี้ไปแล้วผม สวัสดีครับ
ให้เธอได้มองท้องฟ้าที่สว่างเหล่าดอกไม้ไฟและแสงที่มันสาดช่วยฉันโลมให้ใจเบ่งบานอีกครั้ง จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ทิ้งให้เธอห่างจะกอดกุมเธอในค่ำคืนที่อ้างว้างและเมื่อดอกไม้ไฟนั้นเริ่มจืดจาง